ตำนานคาดไม่ถึงของสถานที่เที่ยวสุดฮิตในเชียงใหม่ ดอยหลวงเชียงดาว ดอยหลวงเชียงดาวเป็นภาษาล้านนา มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ดอยอ่างสลุงเชียงดาว อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาว เป็นดอยที่สูงเป็นอันดับ 3 ของประเทศไทย รองจากดอยอินทนนท์และดอยผ้าห่มปก ดอยหลวงเชียงดาวเป็นเขาหินปูนอายุราวๆ 230 ถึง 250 ล้านปี เกิดจากการทับถมของตะกอนของสิ่งมีชีวิตจากทะเล เช่น ปะการังและหอย แสดงให้เห็นว่าบริเวณนี้เคยเป็นท้องทะเลมาก่อนในอดีตกาล ตามตำนานเล่าต่อกันมาของดอยหลวงเชียงดาว อ้างอิงมาจากตำนานพระเจ้าเลียบโลกว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เคยเสด็จมาสรงน้ำณดอยแห่งนี้ โบราณจึงเรียกสถานที่ดังกล่าวว่าอ่างสง ออกเสียงว่า อ่างสรง แล้วเพี้ยนกลายมาเป็นอ่างสลุง ซึ่งภาษาล้านนาแปลว่าขันน้ำใบใหญ่ และจากคำทำนายของพระพุทธองค์ซึ่งกล่าวเอาไว้ว่า ดอยแห่งนี้สูงนัก สูงเพียงเดือนเพียงดาว ภายหน้าจะเกิดเมืองชื่อเมืองเพียงดาว ซึ่งต่อมาภายหลังเพี้ยนเสียงมาเป็นเชียงดาวดังปรากฏในปัจจุบัน และยังมีตำนานอันยิ่งใหญ่ของดอยหลวงเชียงดาวอีกตำนานหนึ่งคือ ตำนานเจ้าสุวรรณคำแดง ตำนานนี้มีเนื้อหาเชื่อมโยงกับเมืองเชียงใหม่อย่างชัดเจน เนื่องจากกล่าวถึงเจ้าหลวงคำแดงผู้เป็นเทพเจ้า อารักษ์เมืองเชียงใหม่มาแต่อดีตกาล ด้วยในสมัยดึกดำบรรพ์ก่อนพุทธกาล คนทั้งหลายไม่มีศีลธรรม ส่งกลิ่นเหม็นไปถึงพรหมโลก ร้อนถึงพระอินทร์ต้องลงมาดูแลความประพฤติของมนุษย์ แต่พระอินทร์ต้องการให้มนุษย์สั่งสอนกันเอง จึงเลือกเอาเจ้าสุวรรณคำแดง หรือเจ้าหลวงคำแดงผู้มีนิวาสสถานอยู่ทางทิศเหนือ มาจัดการสร้างเมืองล้านนา และสั่งสอนให้ผู้คนให้อยู่ในศีลในธรรม รักษาศีล 5 ศีล 8 แต่เมื่อเจ้าหลวงคำแดงสิ้นชีพ วิญญาณของเจ้าหลวงได้สถิตณดอยหลวงเชียงดาว และมีฐานะเป็นอารักษ์ใหญ่ เป็นประมุขแห่งบรรดาผีทั้งหลายในล้านนา ดอยหลวงเชียงดาวจึงมีความสำคัญยิ่งต่อเมืองเชียงใหม่ในหลายๆด้าน แถมยังมีถ้ำเชียงดาวที่คนโบราณเชื่อว่ามีสิ่งของล้ำค่าที่สุดอยู่ในถ้ำ ซึ่งก็มีเจ้าสุวรรณคำแดงเป็นผู้ปกปักดูแลรักษา ตำนานเหล่านี้จึงทำให้ดอยหลวงเชียงดาวเป็นดอยศักดิ์สิทธิ์ของคนล้านนา มานมนานจนถึงปัจจุบัน